Kiss for you.
สีที่ได้ในวันนี้นะคะ อายุ 25 วันเป็นแดงน้ำตาลนะจ๊ะสำหรับสูตรน้ำล้างคาวปลาจากเลือดปลาโอนะคะ นี่ ออกเป็นแดงน้ำตาลเลย แบบสีช็อกโกแลตเลย
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่องคุณแคทไลฟ์นะคะสายสวนอารมณ์ดีนะคะ วันนี้พึงระวังนะคะ ว่าพายุจะเข้าหลายที่นะคะ ก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะ วันนี้ทั้งวันนะคะ ที่นี่ไม่มีแสงแดดเลยอึมครึมฟ้าฝนกำลังจะตกเพราะว่าฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ วันนี้แคทจะพาทุกคนมาติดตามผลงานสูตรน้ำหมักพุงปลาบวกชูรสนะคะ ที่แคททำทิ้งไว้ต่อเนื่องมาจาก EP 209 นะคะ ของการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรน้ำล้างคาวปลา สูตรน้ำหมักพุงปลาจากปลาปิ่นแก้วนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเลือดปลาโออีก 4 ขวดนะคะ ชุดด้านหลังที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ตั้งแต่คลิป EP 209 นะคะ แคทก็ไม่ได้มาเปิดฝา คลายฝา ไม่ได้มาเขย่าแต่อย่างใดคือเมื่อแคทดูแลจนครบ 10 วันแรกแล้วนะคะ แคทก็ทิ้งยาวเลย เดี๋ยววันนี้แคทจะมาเขย่าให้ทุกคนดูนะคะ สังเกตว่าตรงก้นขวดนะคะ จะมีอมเขียวๆเรื่อยๆอยู่นะ เดี๋ยวเราไปทำการเขย่าขวดเขาดูนะคะ ว่าสีจริงๆที่จะได้ในวันนี้นั้นเป็นสีอะไรนะคะ วันนี้ก็ถ้านับรวมจากวันที่เริ่มทำตั้งแต่วันแรกเลย อายุของเขาทั้งหมดณเวลานี้ก็คือ 25 วันนะคะ อีก 5 วันเท่านั้นเองก็จะครบ 1 เดือนแล้ว แต่สีที่ได้นะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ จากแดงอมส้ม วันนี้สีของเขาก็จะมีความเขียวขึ้นมาค่อนข้างหลายขวดเลยทีเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปทำการเขย่าเขาเลยแล้วกันนะคะ ว่าเราจะได้สีเขียวกี่ขวด ได้สีแดงกี่ขวดนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยจ้า
ค่ะ ตอนนี้แคทจะไปทำการเขย่าขวดให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะว่าทันทีที่แคทเขย่านั้นสีที่ได้จริงๆในวันนี้ ตั้งแต่เริ่มทำก็คืออายุครบ 25 วันนะคะ จากสายตาที่ทุกคนมองมันจะมีความเหลือบเขียวขึ้นมาชัดเจนมาก 1 ขวด และขวดนี้กำลังออกเป็นเขียวขี้ม้านะจ๊ะ แต่ว่าก็ยังฟันธงไม่ได้ เพราะว่าตะกอนใต้ขวด จำนวน 10 ขวดนี้นะคะ ที่ทำจากสูตรน้ำหมักพุงปลาของปลาปิ่นแก้วนั้น มันมีความอมเขียวทุกขวดเลยนะคะ เดี๋ยวแคทต้องไปทำการเขย่าก่อน แล้วเราถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาจะได้เป็นสีอะไรนะคะ ค่ะทุกคนแคทเขย่าในสูตรที่ทำจากน้ำหมักพุงปลาของปลาปิ่นแก้วให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะสำหรับ4ขวดท้ายโน้นจะเป็นปลาโอนะคะก็คือได้จากน้ำล้างคาวปลาของเลือดปลาโอนะจ๊ะแต่ว่าชุดที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูนี่นะคะ น้ำหมักพุงปลาบวกชูรสนะคะของปลาปิ่นแก้วที่แคททำใน EP 207 และต่อเนื่องมาเป็น EP 209 และวันนี้คือ EP 213 นะจ๊ะ สังเกตว่าบางขวดจะมีความอมเขียว สิ่งที่อมเขียวก็คือเขาเคลือบตนเองกลายเป็นสีเขียวนะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของสูตรนี้นะจ๊ะ เขาจะเคลือบตนเองเป็นเขียวบางๆจะยังไม่เป็นสีเขียวซะทีเดียวและตะกอนส่วนใหญ่นะคะที่อยู่ตรงก้นเท่าที่แคทสังเกตดูนั้นมันจะมีความเป็นสีแดงน้ำตาลยังคงเป็นสีเดิมของเขาในช่วง6วันแรกนั้นมันเป็นแดงน้ำตาลอมส้มแล้วบางขวดก็จะเป็นแดงน้ำตาลที่ชัดเจนนะคะและวันนี้อายุครบ25วันลักษณะที่เห็นชัดขึ้นมาก็จะเป็นการเคลือบสีตนเองเป็นสีเขียวในลักษณะแบบนี้นะคะ อย่างที่แคทเคยบอกทุกคนไปนะจ๊ะสำหรับสูตรน้ำหมักพุงปลา ในครั้งแรกที่แคททำคือน้ำหมักพุงปลารสดีนะคะให้สีจำนวน3สีคือแดงน้ำตาลแดงน้ำตาลอมส้มแดงน้ำตาลอมม่วง แล้วก็สีเขียวนะจ๊ะ คือช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะเป็นแดงน้ำตาลอมส้มเนาะก่อนที่ยังไม่ครบ1เดือนนะคะแล้วต่อจากนั้นก็จะเริ่มเป็นสีแดงน้ำตาลแดงน้ำตาลอมม่วงแล้วก็มาเป็นสีเขียวนะคะสำหรับสูตรน้ำหมักพุงปลานะจ๊ะ มีทั้งน้ำหมักพุงปลารสดี และรอบนี้ก็คือน้ำหมักพุงปลาชูรสนะคะ แคทไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ ทุกคนใส่เพียงแค่ผงชูรสเท่านั้นเองนะคะใครอยากรู้สูตรนี้แคททำให้ดูใน EP 207 นะคะ ย้อนกลับไปดูได้ สามารถเข้าไปดูใน playlist ได้นะจ๊ะ นี่ก็คือสีของน้ำหมักพุงปลาบวกชูรส ของไส้ปลาพุงปลาหมักจากปลาปิ่นแก้วนั่นเอง ทุกคนสามารถใช้ปลาประเภทใดก็ได้มาทำในสูตรนี้นะคะ สีที่ได้สวยมากเช่นเดียวกันยอมรับเลยว่าสูตรน้ำหมักพุงปลานั้นเขาให้สีที่ค่อนข้างสวย แม้ว่าจะไม่ใช่สีที่เป็นสีแดงสดนะคะ แต่เขาก็ให้สีที่สวยมากๆ โดยเฉพาะถ้าได้เป็นสีเขียวแล้วนะคะ มันจะเป็นสีเขียวที่สวยแบบเขียวน้ำทะเล สำหรับสูตรน้ำหมักพุงปลาจากปลาปิ่นแก้วนี้นะจ๊ะ ก่อนเขย่าทุกคนก็จะเห็นสีของเขาว่าเขาจะออกเหลือบไปทางสีเขียวแล้ว และทันทีที่เราเขย่านะคะ สีของเขาก็ยังคงเป็นเขียวอมน้ำตาล เนื่องจากเขาเริ่มเป็นสีเขียวด้วยการเคลือบตนเอง อย่างที่ทุกคนเห็นนี้นะจ๊ะ จะชัดเจนมากตรงนี้ เห็นไหมคะว่า สีเขียวที่ได้มันเป็นสีเขียวที่ค่อนข้างสวย แต่นี่คือการเคลือบตนเองอยู่นะคะ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะคะ ทุกคนที่ได้จากการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรพุงปลาบวกชูรสนะคะ โอเค ทีนี้แคทจะไปเขย่าใน4ขวดท้ายโน้นนะจ๊ะ เป็นสูตรน้ำล้างคาวปลาจากเลือดปลาโอนั่นเองนะคะ ในครั้งแรกที่ให้ทุกคนได้ดูใน EP 207 นะคะ สีเขาสวยสดงดงามมากๆ แต่วันนี้กลายเป็นสีแดงน้ำตาลไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็คือเหมือนเลือดสุกนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวแคทจะพาทุกคนไปซูมดูใกล้ๆนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่2ขวดที่ขวดแฟบตัวมากๆเลย ค่ะ และ4ขวดนี้ก็คือสูตรน้ำล้างคาวปลาจากปลาโอนะคะ ก็คือเป็นเลือดปลาโอนั่นเอง ขวดนี้นะจ๊ะ ยังไม่แฟบตัวมาก <laughs> สู้2ขวดนี้ไม่ได้นะ คือตั้งแต่ EP 209 แคทก็ไม่ได้มาคลายฝาเข้าแต่อย่างใด ตอนนี้แคทต้องรีบแล้วนะคะ ทุกคนฟ้ามืดมาละ ฝนกำลังจะตก มุมนี้กิ่งไม้มัน ตกลงมาได้บ่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวหัวแบะเอานะจ๊ะ สีที่ได้ในวันนี้นะคะ อายุ 25 วันเป็นแดงน้ำตาลนะจ๊ะสำหรับสูตรน้ำล้างคาวปลาจากเลือดปลาโอนะคะ นี่ ออกเป็นแดงน้ำตาลเลย แบบสีช็อกโกแลตเลย อันนี้คือเลือดปลาผสมเกลือนะคะ เกลือนี้มีประโยชน์นะคะทุกคนถ้าเราใส่แต่พอดีเนี่ยมันจะไปทำให้พืชมีความหวานนะคะ คือความเค็มเนี่ยพืชดูดซึมไปเลี้ยงตนเองไปบำรุงตนเองอ่ะมันจะทำให้ผลไม้บางชนิดมีความหวานขึ้น คือสูตรนี้แปลกมากเลยค่ะสูตรเลือดปลาเนี่ยเขามีการเคลือบตนเองเป็นสีมุกนะคะดู สีแบบสีสวยมาก อันนี้คือเลือดปลาโอนะจ๊ะขวดนี้อ่ะเคลือบตนเองแบบเป็นมุกมุกสวยๆมันวาวมันวาวแปลกดีค่ะ เป็นอยู่ขวดเดียว สรุปว่าเลือดปลาโอนะจ๊ะให้เป็นสีแดงน้ำตาลสีช็อกโกแลตนะคะค่อนข้างสวย เป็นไงคะสีสวยมากเลยเนาะ มีเคลือบมุกอยู่ชัดเจนที่สุดคือขวดนี้ขวดนี้ก็มีมันวาวเล็กน้อยนะคะส่วนขวดนี้เป็นแดงน้ำตาลที่เป็นช็อกโกแลต แบบชัดเจนมากเลยนะคะโอ้ยฟ้ามืดมากฝนกำลังจะตกค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ฟ้ามืดมากเลยค่ะฝนกำลังจะตกนะคะสรุปแล้วนะคะสูตรน้ำหมักพุงปลาบวกชูรสจากป้าปิ่นแก้วแล้วก็เลือดปลาโอนั้นในวันนี้นะคะอายุครบ25วันให้เป็นแดงน้ำตาลนะคะเป็นน้ำตาลอมเขียวแล้วก็เป็นแดงน้ำตาลที่เป็นสีช็อกโกแลตนะคะในสูตรของเลือดปลาโอนั่นเองนะจ๊ะทุกสูตรนะคะทุกคนก็ต้องอดใจรอให้ครบ1เดือนก่อนนะคะ1เดือนใช้กับปุ๋ยหมัก2เดือนใช้กับพืชนะคะข้อนี้สำคัญมากอย่าลืมนะจ๊ะค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่ชื่นชอบในการทดลองทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับแคทนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะจ๊ะมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะฝนกำลังจะตกแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า